คุณจำไว้นะคะ นี่คือพระพุทธรูปปูนปั้นในวัดร้าง ที่แท้จริงภายในคือพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่เกรียวกราวแห่งยุคสำหรับการค้นพบพระพุทธรูปทองคำที่มีมูลค่าทองมากที่สุดณวัดไตรมิตรวิทยาราม ซึ่งเป็นการค้นพบโดยบังเอิญในระหว่างการขนย้ายพระปูนปั้นที่อัญเชิญมาจากวัดร้างอย่างวัดพระยาไกรด้วยขนาดขององค์พระที่ใหญ่มหึมาและน้ำหนักที่มาก ระหว่างขนย้าย เชือกที่ยกองค์พระขาดลง องค์พระตกลงกระแทกกับพื้นอย่างแรง ปูนที่หุ้มองค์พระไว้จึงกระเทาะออก เผยให้เห็นเนื้อทองสุกปลั่งด้านใน เป็นองค์พระพุทธรูปทองคำที่มีพุทธลักษณะงดงาม อ่อนช้อย สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญในสมัยสุโขทัย และผู้สร้างจะต้องเป็นพระมหากษัตริย์ในยุคนั้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ ข่าวการค้นพบพระทองคำโด่งดังไปทั่ว จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ตื่นทองทำให้ในปีพุทธศักราช 2534 หลวงพ่อทองคำได้รับการบันทึกไว้ใน The Guinness Book of World Record ว่าเป็น